สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าเคสเคสหนึ่งนะครับ ซึ่งสอนให้ผมรู้จักการที่มองโลกในแง่ดีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือเคสเคสนี้เนี่ย เป็นเคสที่ผมดูแลตั้งแต่ตอนสมัยเป็น Fellow หนึ่งหรือเป็นแพทย์ประจำบ้านต่อยอดปีแรกนะครับ ก็ เป็นผู้หญิงนะฮะอายุประมาณสัก สามสิบ ต้นๆนะครับ คือเขามีโรคปอดโรคหนึ่งซึ่งทำให้มีเสมหะอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ติดเชื้อในปอดง่าย เหนื่อยง่ายนะครับ หายใจไม่ค่อยดี แล้วก็ช่วงแรกเนี่ยที่ผมรู้จักเขาเนี่ยเขาก็เล่าเรื่องชีวิตของเขาให้ฟังว่า เขาเนี่ยโดนวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้ตั้งแต่ในช่วงที่เขาเป็นเด็กเล็กๆเลยนะฮะน่าจะประมาณ สองสาม ขวบนะครับ มันไม่มียารักษานะครับ โรคนี้แล้วมันก็จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอที่รักษาเขาเนี่ยก็บอกคุณพ่อคุณแม่ว่า เออลูกของคุณน่ะน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะ อายุประมาณสักสิบขวบหรือผ่านไปอีกนิดหน่อยก็อาจจะเสียชีวิตแล้วนะครับ ก็แน่นอนว่าพ่อแม่ของเขาเนี่ยก็เสียใจมากนะที่ลูกเขาจะเป็นแบบนั้นนะฮะ ช่วงนั้นเนี่ยลูกเขาก็เริ่มโตรู้ความแล้วนะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปด ขวบในในช่วงนั้นเนี่ย เขาก็พูดกับคุณพ่อคุณแม่เขาเลยนะว่า ไม่เป็นไรนะ หนูเนี่ยอยู่ได้ไม่นานก็จริง แต่ว่าหนูจะทำให้ช่วงเวลาที่หนูอยู่กับพ่อแม่เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด นะครับ เขาพูดแบบนั้นน่ะ คิดดูเด็กขนาด เจ็ดแปด ขวบพูดแบบนี้ได้นะเขาไม่น้อยน้อยใจในโชคชะตาตัวเองนะครับ ที่สำคัญคือไอ้โรคที่เขาเป็นเนี่ย มันเป็นโรคที่มีเสมหะอยู่ทุกวันไม่หายเลยนะครับ แล้วเขาจะต้องทำการไอเอาเสมหะออกมาให้ได้ให้หมดในแต่ละวันนะครับ ที่เขาต้องทำก็คือ เช้ากลางวันเย็น เขาจะต้องพ่นยา รวมทั้งหมดเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงต่อครั้งนะครับ แล้วเขาจะใส่เป็นเสื้อที่เขาเรียกว่าเป็น vibration vest นะครับ percussion vest ก็คือเป็นคล้ายๆเสื้อที่มันมีเครื่องที่ทำให้สั่นหน้าอกอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วทำให้เสมหะที่เขามีเนี่ยมันนิ่มออกมา แล้วเขาก็ไอมันออกมาได้ เขาจะต้องพ่นยาแล้วก็ใส่เสื้อเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง สามครั้งต่อวัน ทุกวันนะฮะ แล้วก็ไอออกมาให้หมดเพื่อจะให้ปอดของเขาเนี่ยไม่มีเสมหะคั่งอยู่ข้างใน แล้วก็ติดเชื้อขึ้นมา หรือว่าเกิดปัญหา แลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไม่ดีนะครับ เขาต้องทำแบบนี้ทุกวัน จนกระทั่งโต ถ้าเป็นเด็กคนอื่นผมว่าเขาเลิกไปแล้วนะครับ เพราะว่าเด็กคนอื่นเขาก็ไม่มีใครอยากจะทำแบบนั้น เขาก็จะบอกโอ้มันยุ่งยากเราจะไปทำมันทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็ เป็นคนหนึ่งซึ่งทำได้ตลอดเวลานะ แล้ว ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ เขาไม่น้อยใจกับโชคชะตาตัวนี้เลย ผมถามเขาในช่วงนั้นว่าเออแล้ว แล้วทำไมเขาถึงสามารถทำได้แบบนั้นตลอดเวลา ไม่มีสักวันเลยที่เขาไม่อยากทำ เขาบอกว่า นี่คือสิ่งที่เป็นปกติที่สุดของชีวิตเขา คนคนหนึ่งจะเจอปัญหาไม่เหมือนกัน แต่ละคนมีทางเดินชีวิตของตัวเอง แต่ละคนมีปัญหาของตัวเอง เราแค่มีปัญหาที่แตกต่างกันเท่านั้น นะครับ แล้วก็ดำเนินชีวิตของเขาไปนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ โรคปอดโรคนี้เนี่ย ถ้าคนเป็นแล้วเหนื่อยตลอดเวลา มีเสมหะตลอดเวลา แน่นอน มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคนปกติครับ ก็จะต้อง ไม่ออกกำลังกาย ไม่ทำอะไรที่มันหนักเกินร่างกาย ถูกไหมครับ ให้พักเยอะๆ เป็นต้นนะฮะ ทำอะไรแต่เบาๆ พ่อแม่ก็ทำให้ทุกอย่างแบบนี้ แต่ไม่ใช่เคสนี้นะครับ เขามีความพยายามและเขาชอบศิลปะและการกีฬามากนะครับ จนกระทั่งเขาได้ ฝึกฝนจนเป็นนักกีฬาขี่ม้านะครับ เป็นนักกีฬาขี่ม้ายังไม่พอนะครับ เขาเป็นตัวแทนของโรงเรียนอยู่ในวงโยธวาทิตในการเป่าฟลุตนะครับ หรือไอ้ขลุ่ยฝรั่งที่มันยาวๆสีเงินๆน่ะ คือ คนที่เป็นโรคปอดนะฮะ ต้องมาเป่าเครื่องเป่าแบบเนี้ย มันยากกว่าคนธรรมดาหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะครับ แล้วเขาทำได้จนกระทั่งเป็นนักดนตรีของโรงเรียนในวงโยธวาทิต คิดดูสิครับ เนี่ยมันสุดยอดขนาดนี้นะครับ และไม่พอเขาเรียนหนังสือเก่งมากนะฮะ และเขายังเป็น นักบัลเล่ ระดับทีมของรัฐของเขาอ่ะ เป็นที่หนึ่งในรัฐ แล้วเขาก็เต้นบัลเล่จนเขาใช้ใช้เอ่อได้ทุนบัลเล่ในการเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัย มันสุดยอดขนาดนั้นนะครับ คือคิดดู ไม่ใช่ว่าเขาจะต้องแค่ซ้อมบัลเล่นะครับ เขาซ้อมบัลเล่ซึ่งมันยากถูกไหมครับ คนที่เล่นบัลเล่เนี่ยคงจะรู้ว่ามันจะต้องใช้ความพยายามในการทำให้ตัวเองเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง จะต้องมีตัวอ่อนตลอดเวลา จะต้องดัดต้องยกขาโหสารพัด แล้วยังต้องมี เอ่อเหมือนกับการทรงตัวที่ดีถูกไหมครับ มันยาก แล้วเขายังอยู่วงโยธวาทิตของโรงเรียน อ่าต้องซ้อมบ่อย เขาต้องเอ่อขี่ม้า เขาต้องซ้อมขี่ม้า และไม่ใช่แค่เท่านั้นนะครับ เขายังต้องทำหน้าที่ในการรักษาตัวเอง พ่นยาชั่วโมงหนึ่งใส่เสื้อเวสตัวเนี้ย ชั่วโมงหนึ่งสามครั้งต่อวัน และเขายังต้องไปหาหมอเป็นปกติหาหมอบ่อยๆด้วย เขาทำทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยไปพร้อมๆกันได้อย่างไร เขาทำให้มันไปสุดทางได้ยังไงนะครับ เขาบอกผมว่า คนเราเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ไม่ว่าจะเจอปัญหาอย่างไรก็ตาม ซึ่งปัญหาของเขาเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะ ไอ้เรื่องปอดของเขาเนี่ยนะ แต่เขาบอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เขาหยุด ค้นหาความฝันเขา ไม่ใช่สิ่งที่หยุดเขาไม่ให้ทำตามความฝัน ไม่ได้สิ่งที่หยุดทำในสิ่งที่เขาชอบ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หยุดไม่ให้เขาใช้ชีวิตเหมือนคนปกตินะครับ เขาไม่ท้อเลยนะฮะ เนี่ยสุดยอดมากๆ แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเอ่อเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าของศาสนาคริสต์มากๆนะครับ และเวลาที่ในช่วงเด็กๆเนี่ยเขาศึกษาไบเบิลแล้วก็ไปเข้าโบสถ์ขอพ่อแม่เข้าโบสถ์คิดดูนะฮะ คนไทยมีเด็กสักกี่คนที่จะขอพ่อแม่เข้าวัด <laughs> หาหายากอยู่นะครับ แล้วของเขาเนี่ยเขาเข้าโบสถ์ จนกระทั่งเขาสามารถที่จะเหมือนกับ ในนั้นมีบาทหลวงเขาไปสนิทกับบาทหลวงจนกระทั่งเหมือนกับพูดภาษาเดียวกับบาทหลวงอะบาทหลวงสอนอะไรเขาก็สอนได้แบบนั้นอะเด็กขนาดนั้นอะคิดดูนะครับ เอ่อแล้วบังเอิญช่วงที่ผมเจอเขาเนี่ยก็เป็นช่วงที่โรคของเขามันแย่มากๆจนเป็นจะต้องปลูกถ่ายปอดนะฮะผมก็เจอเขาแล้วก็อธิบายตั้งแต่ก่อนปลูกถ่ายปอดว่าต้องทำยังไงนะหลังปลูกถ่ายปอดแล้วผมก็ไปคุยกับเขาเรื่อยๆจนกระทั่งเขาดีขึ้นได้ออกจากโรงพยาบาลไปนะฮะ แล้วในช่วงนั้นเขาก็ติดตามกับคลินิกปลูกถ่ายปอดที่โรงพยาบาลเก่าที่ผมเป็นแพทย์ประจำบ้านต่อยอดนะครับ เอ่อแต่ตอนนั้นเนี่ยคือผมก็ไม่ได้อยู่คลินิกนั้นผมก็ต้องไปคลินิกของตัวเองนะฮะแล้วก็เจอกับเขาบ้างเป็นประปราย ก็ได้รู้จักกับคุณพ่อคุณแม่เขาแล้วก็ตัวเขาเราก็ทักทายกันตลอดเวลานะครับจนกระทั่งผมเรียนจบผมก็ต้องมาเรียนต่อที่ ดูดูเรื่องการปลูกถ่ายปอดเป็นหลักเพราะผมชอบทางนี้นะฮะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาด้วยนะครับเขาก็ถามอยู่ตลอดว่าเออผมทำงานเป็นยังไงเรียนหนักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออก็เราก็คุยถามสารทุกข์สุขดิบจนกระทั่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยนะฮะ จนมาเจอกันอีกทีหนึ่งคือช่วงที่ผมทำงานแล้วเป็นอาจารย์แพทย์นะที่โรงพยาบาลที่นี่ที่บอสตันแล้วนะครับ ก็มาเจอโดยบังเอิญเลยคือผมดูแล้วเฮ้ย คนไข้ที่ admit อยู่ในในตึกเนี่ยชื่อมันคุ้นๆนะชื่อมันคุ้นอายุมันใช่ประวัติมันคล้ายแต่นามสกุลไม่ใช่ เป็นอีกคนละนามสกุลเลยนะครับผมก็ มันจะมีคนที่แบบชื่อเหมือนทุกอย่างเหมือนยกเว้นนามสกุลหรือไงวะเนี่ยนะครับ เราคุยไปคุยมาอ๋อ คนนี้แหละแต่เขาแต่งงานแล้วเขาเลยเปลี่ยนนะผมก็ไปเจอเขาก็คุยถามสารทุกข์สุขดิบอะไรนะคือเขาอะโชคร้ายมากเลยในช่วงที่เปลี่ยนถ่ายการ ดูแลเนี่ยคือจากโรงพยาบาลเก่ามาจนถึงโรงพยาบาลผมในช่วงที่เขาโอนถ่ายเคสมาเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยเขาต้องย้ายไปอยู่กับสามีที่อีกเมืองหนึ่งแล้วก็ที่เมืองนั้นน่ะมันไม่มีหมอปลูกถ่ายปอดที่ดูแลแล้วเขาก็พลาดการดูแลหลายอย่างจนกระทั่งปอดเขาติดเชื้อรารุนแรงมากแล้วมันไม่หายแล้วก็ทำให้เขาต้องมีไอออกเลือดอยู่เรื่อยๆจะต้องมาโรงพยาบาลรักษาแล้วบางทีไอรุนแรงมากเลือดออกเยอะก็ต้องนอนโรงพยาบาลบ่อยมากๆเลยนะฮะคือผมดูแล้วปอดที่เขามีอยู่ตอนนั้นน่ะมันอยู่ได้ไม่นานแน่ๆเพราะว่ามันเละไปทั้งปอดเลยซึ่ง ก็เศร้ามากว่าทำไมเป็นแบบนั้นนะฮะ คือ คนไข้เนี่ยตอนนั้นน่ะเขาพูดว่าอะไรรู้ไหมฮะ เขาไม่โทษเลยว่าโชคชะตาทำไมเขาเป็นอย่างนั้น เขาไม่โทษหมอที่ทำไมถึงไม่ส่งถ่ายเคสของเขาให้ดีกว่านั้นนะครับเขาไม่โทษใครเลยทั้งสิ้นนะฮะเขาก็ไม่ได้โทษว่าทำไมตัวเองจะต้องมาไอออกเลือดทั้งๆที่ปลูกถ่ายปอดทุกอย่างดีหมดแล้วทำไมจะต้องเป็นแบบนี้อีกเขาไม่โทษใครเขาไม่หาคนผิด และเขาไม่บอกว่าถ้าเป็นคนอื่นนะครับผมคิดว่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้ถ้าเป็นคนอื่นแล้วหมอไม่ส่งถ่ายเคสแบบดีๆนะคืออะไร ฟ้องร้องนะฮะ ทำไมหมอคนนั้นไม่ส่งถ่ายเคสให้ดีทำไมไม่คุยกับหมอฝั่งนี้ทำไมไม่หาหมอให้ดีก่อนทำไมไม่ส่งข้อมูลให้ดีทำไมไม่รักษาทำไมไม่ตรวจโน่นตรวจนี่ ก็ต้องด่าเละแน่นอนจะต้องแบบมีการฟ้องร้องเอาเรื่องทุกอย่างนี่เป็นสามัญสำนึกของคนทั่วๆไปเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมาคือ โทษคนผิดหาคนผิดให้ได้ซะก่อนใครก็ได้ไม่รู้ ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตตัวเองถ้าทำให้ตัวเองดีขึ้นหรือเปล่าโทษไว้ก่อน แต่เขาไม่ นะครับเขาบอกว่า อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด มันเป็นบททดสอบที่พระเจ้าประทานมาให้พระเจ้าไม่ทรงประทานสิ่งที่เหนือบ่ากว่าแรงมาให้ใครหรอก นะครับเขาพูดอย่างนี้เลยนะ แล้วเขาก็ไม่รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจตัวเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เขาก็รู้สึกว่านี่คือสิ่งที่เป็นปกติที่สุดของชีวิตของเขาเขาจะต้องทำการรักษาตามนี้แหละ นะฮะเท่าที่เขาทำได้ในช่วงนั้นเขาบอกว่าโอเคเขาไอออกเลือดบ่อยเขาเป่าฟลุตไม่ได้เขาขี่ม้าไม่ได้เขาเต้นบัลเล่ไม่ได้ เขาก็บอกว่า โอเคทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเขาก็ทำอย่างอื่นเขาก็วาดรูป นะครับเขาก็อ่านคัมภีร์ไบเบิลเขาอ่านหนังสือ อย่างเงี้ยนะครับคือจริงๆเขาร้องเพลงได้อีกอย่างหนึ่งซึ่งเขาร้องเพลงเพราะมากนะครับแต่ตอนนั้นเขาร้องไม่ได้เพราะว่าถ้าร้องมากๆแล้วเดี๋ยวเลือดมันออกอีกนะเขาก็ไม่ได้นะครับ เอ่อทีนี้มันมีเรื่องน่าเศร้าเกิดขึ้นกับเขาก็คือว่า เลือดมันหยุดไม่ได้นะแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งซึ่งเขา ต้อง admit แต่ว่าตอนนั้นโรงพยาบาลผมเต็มเขาก็เลย admit ไม่ได้เขาเลยต้องไป admit โรงพยาบาลข้างเคียงซึ่งมีการดูแลที่ดีมากแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเลือดมันหยุดไม่ได้แล้วก็เขาต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะฮะ ตอนเขาใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยคือเขา ไม่รู้สึกเสียใจไม่รู้สึกว่าทรมานอะไรแต่อย่างใดนะครับเขายังรู้ตัวดีนะฮะเขาขอบคุณคุณหมอคุณพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาดูแลเขานะครับเขาเขาขอบคุณขนาดนั้นเลยนะยิ้มให้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยนะครับขนาดมีท่ออยู่ในปากพูดไม่ได้นะครับแล้วอยู่ในโรงพยาบาลเป็นเดือนน่ะนะครับ การรักษาตอนนั้นเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆคือปอดมันเละไปแล้วให้ยาฆ่าเชื้อรา มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะครับ มีวิธีหนึ่งที่เขาจะต้องทำก็คือใส่สายสวนเข้าไปในเส้นเลือดเพื่อหาอะไรไปอุดไอ้เส้นเลือดที่ทำให้เขาเลือดออกซึ่งมันมีหลายเส้นมากนะเนื่องจากว่ามันอยู่รอบๆปอดแล้วมันเละไปหมดเนี่ยเขาไม่รู้จะอุดเส้นไหนถ้าอุดแล้วก็มีโอกาสที่จะแย่ได้ นะ ช่วงนั้นเนี่ยคือเขาก็บอกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สามีของเขาเลยว่า เออเขารู้สึกตัวว่าพระเจ้าอาจจะกำลังเรียกเขาเร็วๆนี้แล้วนะครับ ถ้าเขาจากไปไม่ต้องเสียใจนะฮะให้ทำทุกอย่างเป็นปกตินี่คือเรื่องปกติของชีวิตทุกๆคนจะต้องเจอ นะฮะอย่าโทษใคร นะครับ ทุกๆคนเขาทำเต็มที่เพื่อเคสของเขาแล้วเขาไม่โทษใครทั้งสิ้นและเขากำชับไว้เลยนะครับว่า หลังจากที่เขาไปแล้วถ้าเขาถ้าเขาไปจริงๆนะครับขอให้ขอบคุณทุกๆคน ที่มีส่วนช่วยเหลือเขาตั้งแต่แรกนะครับ เนี่ยเขาพูดอย่างนี้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ คุณสามีเขานะครับแล้ว ทุกๆครั้งที่เวลามีคนไปดูแลเขาเนี่ย เขาจะขอบคุณเสมอเลยนะครับเขาพูดไม่ได้นะปากมันมีท่ออยู่เขาก็จะเขียนนะ เขียนขอบคุณทุกครั้งนะไม่ว่าจะเป็นใครเข้ามาในห้องนะครับเขาจะยิ้มแล้วก็โบกมือให้แล้วก็ขอบคุณเสมอนะ เสมอเลยเขาไม่โทษใครเลยจริงๆนะ ตรงนี้ผมโอ้สุดยอดนับถือ ถ้าเราอยู่ในภาวะแบบนั้นเนี่ยเราคงจะแบบโอ้โหเครียดมหาศาลเราจะรอดไหมเราทรมานเหลือเกินเราทำยังไงให้รอดเราจะหา เราก็คงจะแบบ เหมือนกับยังไงอะหาคนผิดอะเราโทษคนโน้นโทษคนนี้แล้วถ้าเราเสียขึ้นมาจริงๆถ้าเราเป็นพ่อแม่เขาเนี่ย เราคงจะแบบ ฟ้องฟ้องคนโน้นฟ้องคนนี้ทำไมไม่เจออันนี้ก่อนทำไมไม่วินิจฉัยทำไมอย่างง้นอย่างนี้สารพัดนะแต่เขาไม่ทำเลยนะครับ ทีนี้นับถือน้ำใจจริงๆแล้วก็ สุดท้ายคือเขาบังเอิญไม่รอดนะครับใส่เขาสวน เส้นเลือดไปเพื่อจะอุดเส้นเลือดพวกนั้นเนี่ยมันอุดไม่ได้แล้วบังเอิญพออุดแล้วเขามีปัญหาคือหัวใจเขาหยุดเต้นในขณะที่ทำอยู่นะครับคือเขาก็เหมือนกับเขามีลางบอกเหตุมาว่าเออเขาจะต้องไปหาพระเจ้าแล้วนะเขาก็พูดกับทุกๆคนไว้นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ เอ่อพอเขาเสียไปก็มีงานศพตามปกติแต่ว่างานที่อันหนึ่งที่แม่เขาโทรมาชวนผมไปก็คือเป็นงานที่อเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น Memorial Service นะครับ ผมไม่แน่ใจว่างานนี้มันมีที่เมืองไทยหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมไม่เคยไปนะครับมันไม่ใช่งานศพนะครับมันเป็นงานที่มารำลึกความหลังเกี่ยวข้องกับผู้ที่เสียชีวิตไปนะครับก็จะมีพวกเพื่อนๆมีญาติของเขานะครับจัดที่โบสถ์แห่งหนึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมอยู่เวร ลงเวรเสร็จผมก็รีบบึ่งไปเลยขับรถไปชั่วโมงกว่านะครับ พอพอไปถึงเนี่ย มันก็เป็นเป็นโบสถ์อีกเป็นโบสถ์ใหญ่ๆนะครับเขาก็จัดงานมีฉายสไลด์ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนไข้คนนี้มีแต่ละคนก็ออกไป พูดเรื่องประสบการณ์ที่ได้จากคนคนนี้รู้จักเขาแล้วเป็นยังไงบ้างคือ คนไข้เนี่ยเขากำชับไว้เลยว่า อย่าให้งานเขาเศร้าเด็ดขาด ให้มีความสุขมากที่สุด ทุกๆคนจะต้องเจอภาวะนี้อยู่แล้วนะครับ พ่อแม่สามีเพื่อนๆญาติๆทุกคน ขอให้ทำตัวเป็นปกติเพราะนี่คือสิ่งที่ทุกๆคนจะต้องผ่าน แล้วจะถึงเวลา สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะต้องเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งบนสวรรค์ นะครับเขาพูดไปแบบนี้ ในงานเนี่ยเป็นไปด้วยความอบอุ่น อย่างมากเลยนะ และทุกๆคนที่ออกมาพูดเกี่ยวข้องกับเขาเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอมาตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่เด็ก บาทหลวง ที่ สนิทกับเขาเนี่ยสนิทกับเขาตั้งแต่เด็กๆเลยนะก็จะมีคุณบาทหลวงคนหนึ่งซึ่งรู้จักกับครอบครัวของเขาเนี่ยตั้งแต่เขาสมัยตอน เจ็ดแปด ขวบจนถึงปัจจุบันเนี่ยซึ่งก็ เป็นบาทหลวงคนสนิทของครอบครัวเขาก็มาพูดเช่นนี้เหมือนกันว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับ มีจิตใจของพระเจ้า เอ่อ ยังไงอ่ะคือเขา สามารถสอนเรื่องคัมภีร์ไบเบิลได้เอาขนาดนั้นเลยนะครับเทียบเท่ากับพระในศาสนาของเขาก็คือนักบวชหรือว่า เป็นบาทหลวงนะฮะในศาสนาคริสต์เขารู้ดีเรื่องเรื่องนี้ขนาดนั้นเลยแล้วเขาทำทุกๆอย่างในชีวิตได้เหมือนกับคนปกติและอาจจะมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำไปนะครับคนปกติที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรเนี่ยจะมาให้เป็นนักกีฬาขี่ม้าจะอยู่วงโยธวาทิตของโรงเรียนจะเป็นนักเต้นบัลเล่ต์ระดับที่เก่งมากๆไม่ใช่ระดับธรรมดาด้วยซ้ำไป แล้วยังต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนี่มันสุดยอดมากกว่าเคสธรรมดาคนธรรมดาทั่วๆไปอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยคือ สามีเขาก็โทรมาหาผมอีกรอบหนึ่งเขาบอกว่าเออมีของที่ทำมาให้ผมก็เอออะไรใช่ไหมคือสามีเขาเนี่ยก็มีงานอดิเรกเหมือนกันเป็นเป็นงานแกะสลัก เขาก็บอกไว้เลยว่า เออก่อนที่คนไข้จะเสียเนี่ยคนไข้ได้บอกเขาไว้ว่า กรุณาขอบคุณ คุณหมอเอ่อพยาบาลแล้วก็เหมือนกับเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่เกี่ยวข้องบาทหลวงเพื่อนๆเนี่ยให้ไปขอบคุณเขาให้หมดนะครับ แล้วก็เขาอยากจะขอบคุณผมเป็นพิเศษ อ่า ที่ช่วยดูแลเขาตั้งแต่ช่วงที่เขาปลูกถ่ายปอดมาจนกระทั่ง มาดูแลเขาในช่วงที่ ผมที่เขาย้ายมาที่โรงพยาบาลผมแล้วผมเสียใจมากที่ว่าไม่ได้ดูแลเขาในช่วงเวลาสุดท้ายเพราะว่าตอนนั้นโรงพยาบาลมันเต็มจริงๆมันไม่มีห้อง ไอ ซี ยู เหลือให้เขาอยู่เลยเขาก็เลยต้องไปโรงพยาบาลอื่นนะครับแต่เขาก็ไม่โทษอะไรนะครับช่วงที่เขาใส่ท่ออยู่เขาก็เขาก็ถามถึงผมอยู่ว่าเออ ผมเป็นยังไงบ้างเตียงที่นั่นมีหรือยังถ้ามีก็ขอย้ายมานะถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะไม่ไม่จำเป็นจะต้องหนักใจแต่อย่างใดนะครับหาไม่ได้ไม่เป็นไรเลยเขาโอเคที่นี่นะครับ อ่าเขาก็พูดอย่างนี้เขาบอกว่า ให้สามีเขาเนี่ยเขาไอ้วันที่เขาสั่งเสียที่เขาบอกว่าเออ ฉันอาจจะต้องไปเจอพระเจ้านะเร็วๆนี้ถ้าจำเป็นจะต้องไปจริงๆก็ อย่าเสียใจนะครับ ฝากขอบคุณทุกๆคนด้วยแล้วก็ฝากขอบคุณผมด้วยอย่างเงี้ยนะ ให้ ให้เขาทำของมาให้ผมสักอย่างเขาก็แกะสลักเป็นรูปต้นคริสต์มาสนะครับเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงคริสต์มาสพอดีนะครับเขาแกะสลักมาให้ผมแล้วก็เขียนจดหมายแบบโอ้โห ซึ้งมากนะ นี่ คือ เอ่อเขาเป็นคนที่คิด ในแง่ดีตลอดเวลาไม่ว่าชีวิตเขาจะเจออะไร ลำบากยากเข็ญขนาดไหนนะครับ เคสเคสนี้เนี่ยก็เป็น เอ่อ เคสหนึ่งซึ่งผมประทับใจมากๆนะครับ เขาเป็นคนที่ไม่ย่อท้อ เอ่อ ใดๆทั้งสิ้น อุปสรรคที่ผมเจอนะครับ ไม่เท่าเขาเลยนะครับ และผมเชื่อเลยว่าอุปสรรคของหลายๆท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่เนี่ย ไม่เท่าเขาแน่ๆนะ ไม่เท่าเขาแน่ๆเลย ไม่แม้แต่จะกระทั่งใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำไปนะครับ คือคนอะไรอ่ะจะเจอโรคแบบนี้ตั้งแต่เด็ก แล้วมองในแง่บวกตั้งแต่เด็กๆได้นะครับ มีวินัยในการรักษาโรคตัวเอง ไม่โทษว่าโรคมันจะรักษาไม่หาย ไม่ถามหมอแม้สักคำว่าทำยังไงให้หนูดีขึ้น ทำยังไงให้มันหายไป มียารักษาอะไรไหม ผ่าตัดก็ได้อะไรก็ได้ ไม่แม้แต่จะพูดนะครับ พอเป็นรุนแรงมีโรคแทรกซ้อนเป็นเชื้อรา ไม่โทษใครเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ความคิดแบบนี้มันทำให้เขาละทิ้งสิ่งซึ่งจะทำให้เขาก้าวหน้าออกไปได้นะครับ ถ้าเรามัวไปยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองเป็น คอยโทษ คอยหาคนที่เราโทษเขาว่าทำไมเราจึงเป็นเช่นนี้ อ๋อ มันเป็นเพราะคนนั้น มันเป็นเพราะคนนี้ มันเป็นเพราะโน่น เพราะนี่ เราก็ไม่ได้ดูแลตัวเองจริงไหมครับ เราก็ไม่มีโอกาสก้าวหน้า และถ้าเราไปติดว่า เนี่ยเราป่วย เราแย่ขนาดนี้ ไปเป็นนักกีฬาชาติหน้าเหรอ เป็นไปไม่ได้ ถ้าคนคิดอย่างนี้นะครับ มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่เคสเคสเนี้ยเขาทำได้นะครับ เขาทำได้ เนี่ยจึงเป็นการสอนทุกๆคนเลยนะครับว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าตัวเองพยายามมากเพียงพอ ไม่ว่าตัวเองจะมีข้อจำกัดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมพูดมาถึงขนาดนี้เนี่ย ก็เอ่ออยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับ ผมอยากจะเอาเคสนี้มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าเอ่อมันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งเอ่อผมคิดว่า โอเค ผมไม่ใช่คนศาสนาคริสต์ ผมเป็นศาสนาพุทธ อ่า ถ้าทำแบบนี้ผมก็คิดว่า เออ เฮ้ย อ่า ถ้าเราเล่าแบบนี้แล้วมันเป็นเป็นประโยชน์ให้กับใครสักคน อ่า หรืออาจจะหลายๆคนก็ได้ มันก็คงเป็นการทำบุญให้กับเขาด้วยนะฮะ เออ <laughs> ว่าจริงๆก็แปลกเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้บุญมันข้ามศาสนากันได้หรือเปล่า <laughs> แต่คิดว่าได้นะครับ ได้ได้ได้แหละนะ ศาสนาทุกๆคนเนี่ย จริงๆมันก็คือโลกนี้จริงๆมันมีศาสนาอยู่แล้ว ทุกๆอย่างมันเป็นของสิ่งเดียวกัน ศาสนาเป็นสิ่งที่คนสมมุตินะ แต่มันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอย่างหนึ่ง แล้วก็ผมคิดว่าถ้าเรื่อง action reaction บุญบาปอะไรพวกนี้มันมีจริง มันก็คงมีในทุกๆศาสนานั่นแหละนะครับ มันก็ส่งถึงกันได้ แล้วผมคิดว่า เอ่อ ถ้าวิดีโอเนี้ยให้กำลังใจกับหลายๆคนได้นะครับ ก็น่าที่จะเป็นกุศลผลบุญ ส่งไปให้เขาได้เช่นกันนะครับ โอเค ก็เล่ามาขนาดนี้นะฮะ เอ่อ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนซึ่งกำลังเจอวิกฤตต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโควิด ไม่ว่าจะเป็นโรคประจำตัว เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ตัวเอง เอ่อ เครียดมากๆ เอ่อ ไม่มีทางออก หรือว่าเป็นตัวที่เหมือนกับเป็นกรงขังของตัวเอง ทำให้ตัวเองไม่มีโอกาสก้าวหน้าได้ ท่านมองใหม่นะครับ ท่านยังมีความหวัง เป็น ถ้าเราเจอปัญหาพวกนี้มันเป็นกรงที่ขังไว้ ท่านมีประตูเปิดประตูออกไปแล้วท่านออกไป ท่านไม่ต้องไปสนใจว่าท่านอยู่ในกรงมีข้อจำกัดมีโซ่ล่ามมีอะไรก็แล้วแต่ออกไปจากตรงนั้นนะครับ แล้วมองหาในสิ่งที่ท่านทำได้ แล้วยังไงท่านก็จะทำมันได้ อย่างคนนี้เวลาที่เขาใส่ท่อช่วยหายใจอยู่แล้วเขาพูดไม่ได้ เขาร้องเพลงไม่ได้ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาวาดรูปได้ เขาจินตนาการถึงในสถานที่ที่เขาอยากไปได้ เขาทำอย่างเงี้ยตลอดเวลานะครับ ก็เลยอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเจอเรื่องร้ายๆ เรื่องลำบาก ยากเข็ญแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มันไม่หายเลย อย่างคนเนี้ยไม่หายตลอดชีวิต ตั้งแต่เด็กจนโตจนเสียชีวิต เขาไม่เคยโทษใครเลยนะครับ มันอยู่ที่วิธีการมองของเรา มองให้เป็นบวก มองให้เป็นแง่ดี และชีวิตเรามันจะมีแต่เรื่องดีๆนะครับ มันอยู่ที่การมองอย่างเดียวเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเสมอนะครับ สวัสดีครับ